นาวาพาโชคคนแน่นเหลือเล่มสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็ได้มาอยู่ที่วัดเราะนะครับ
นาวาพาโชคนี้เล่มสุดท้าย นะครับก็ขอเชิญครับแหมในโรงครัวนี่แน่นเลย
ก็มาดูบรรยากาศของชายทะเลนะครับ วัดเราะ
นะครับก็ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับ
นะครับอยู่หมู่ที่สามครับตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าศาลา
ตอนนี้แม่ค้าแน่นแล้วครับนะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ผมจะมาถ่ายทำพรุ่งนี้เขาลอยกระทงนะครับ
ครับรบกวนนะครับ
ตอนนี้เริ่มมีงานมีคนเข้ามา
รถกอไก่ชอชิง
ขายของกันเยอะนะครับ มีหลายหลากหลายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
แปดสองเก้าหนึ่งสุราษฎร์ธานีนะครับอีซูซุนะครับช่วยเลื่อนรถด้วย
มีคนมาพ่อค้าแม่ค้าก็มาหลากหลายกำลังมากันเยอะนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งคันครับ กอไก่ทอทงสามสี่เจ็ดภูเก็ตครับฮอนด้ารถเก๋งนะครับช่วยเลื่อนรถด้วยนะครับเลขสวยครับสามสี่เจ็ดหน้าออกหวยหมดนี้ครับถ้าเป็นของใครเชิญนะครับนะ
ก็ มีขายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ครับบรรยากาศตอนนี้คนกำลังมานะครับ
นะครับเชิญด้วยความเคารพครับ
มากันเยอะ
โอ้
มีขายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพรุ่งนี้เขาจะทานลอยกระทงนะครับ
ทีวีหลากหลายครับ นะพุ่มลอยฟ้าทีวีตาย
ใครอยากจะมาเที่ยวก็มาได้ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับเอามาแล้วครับ
มีหลากหลายมีรายการหลายอย่างนะครับ
ตอนนี้ครับยาวก็มาแล้วนะครับ อ๋ออ๋อ
บ้านเราะนะครับ
อ๋อครับไข่ต้มไข่ต้มไข่ต้มไข่ นาวามาโชคไหนดูแหมมันไม่ได้ครับลงสาวลงได้แล้วลงลงยี่สิบบาทได้ลงตู้เย็นตู้เย็น
ตรงนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับร้านค้าแผงร้านค้าก็กำลังตอนนี้กำลังมา วางกันมากครับทยอยมาเรื่อยๆครับ ก็ พอเริ่มต้นของการของงานนะครับ ครับบรรยากาศเยอะชายทะเลบ้านเรานะครับ ของหมู่ที่สามนะครับหมู่ที่สามตำบลท่าขึ้นครับอำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ผมพามาให้เพื่อนๆได้ติดตามดูกันนะครับ มีหลากหลายอย่างนะครับขายทุกอย่าง
สามสิบกว่าพุ่ม บรรยากาศนี้ครับ
ขายดีไหม
นะบรรยากาศนี้
ฮะ
เลย
อ๋อยังพอพอขายพอพอเริ่มขายได้นะ
ครับกรมอุตุนิยมวิทยารายงานชัดเจนครับว่าตอนนี้ฝนตกอยู่ที่ประเทศเวียดนามครับ
นี่ ครับตอนนี้ตอนนี้ชายทะเลครับอากาศดีด้วยนะครับ
อีกหกชั่วโมง สองชั่วโมงครับจะมาถึงเมืองไทยเที่ยงคืนพอดีครับกรมอุตุนิยม
บรรยากาศดีชายทะเลรถก็เยอะนะครับ คนก็กำลังทยอยมา
นะขอบคุณครับยาว
มาเที่ยวชมสถานที่มันสวยงามด้วยนะครับ
ในโรงครัวนี่แน่นเลย นะพี่นาวาโชคเชิญครับนะใครสนใจ ตู้เย็นยี่สิบบาทครับไม่มีที่ไหนแล้วนอกจากที่วัดเราครับตู้เย็นตู้ละยี่สิบบาท นะตู้เย็น
คลื่นก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับบรรยากาศชายทะเลวันนี้
ตู้เย็นสี่ตู้
อากาศดีครับชายทะเลวัดเราะครับมีก้อนหินในระดับสวยงาม อยู่ธรรมชาติดีนะครับ ความสวยงามของทะเลครับ ทะเลวัดเราะนะครับหมู่ที่สาม ตำบลท่าขึ้น อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะครับ ก็เป็นพื้นที่วัดอยู่ติดทะเลเลยครับมีถนน วันนี้คลื่นก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ประมาณ สามถึงห้าสิบเซนติเมตรนะครับระดับของคลื่นตอนนี้ในขณะนี้ครับ ขายดีไหมครับ ขายดีไหมครับ อ๋อครับครับครับ
คนนะครับที่เรา ตอนใส่นาวาพาโชคลงไปนะครับของเราใส่ลงไปครบเลย
นี่เป็นพื้นที่ของวัดเราะนะครับ เป็นสถานที่ของวัดเราะนะครับ ครับบรรยากาศ ครับ ผมขอฝากช่วยติดช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ